ป๊าดพี่น้องเมื่อวานนี้มันสีแดงเด้อค่ะเบิ่งแหม บ่ทันพ่อ คุณพ่อเพิ่น
ไปนาแต่ดึก
ตื่นไปเก็บ ลอยไปเก็บป๋าเห่าเสย
มันไปนาแต่ดึก
บ่แม่บ่แม่ได้ฮอดนะพี่ได้พุ่นล่ะ เห็ดเผาะฝ้ายบ่แม่ อันเห็ดเมื่อวานนี้ที่สงสัยสีแดงๆที่เป็นว่าละโงกหรือบ่น่ะข้อยก็บ่ได้เก็บมาเนาะมันน้อยมันบ่พอแกงก็เลยปะไว้มื้อนี้ มื้อจั่งมาเก็บว่ะก็นอนเล่นไปเล่นมาหั้นเด้แม่เอิ้นหั้นเบิ่งแหม เห็ดละโงกแท้เด้บาดนี้เพิ่นว่าเพิ่นเก็บมาบ่ได้เบิดใดโตเป็นหน่วยไข่เพิ่นก็บ่เอามาว่าซั้น <laughs> โอ้ยเนาะแต่ก็พอแกงอยู่ได้สองอันนี้หั้นพู้นน่ะ บื้ยคักเนาะแหม ก็ได้หลายอยู่เด้อหั้นเนาะ เรื่องเฮ้อเพิ่นว่ากายไปหั้น เพิ่นไปล่อหน้าฝนตกมื้อเช้านี้ตกลัดเช้า จ๊ะเอ๋
น้องเป็นยังนางเล่นอยู่บนอันน่ะ
เพิ่นน่ะ ห้าวนาวห้าวนอนแล้วพระเอกเพิ่นน่ะ อ้าย พระเอกน้อยเหยียบเห็ด เพิ่นน่ะแง่ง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  พี่ครอบสมัยตอนยอดส่วนแดนี่หน้าคือกัน หน้าคือพี่ครอบตอนยังน้อย ป้าโธ่
พาเบื้องนั้นเดี๋ยวเขาเข้าไปกินข้าวแล้ว
ครับผม ตูม ใช่มาตูม ตูมครับ เวลาแล้วหูกระบ่มีน่าถืออาวุธนั่น วายเอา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 พุ่นน่ะฝนตกได้บัดนี้ ฝนตก ฝนตกได้บัดนี้ พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะฝนตกได้บัดนี้ ใครคะ ใครคะเนี่ย ใครคะ โอ้ยหน้าไปโดนอะไรมา นี่ใครคะ สวัสดีครับจ้า จ้าเอ จ้าเอ ปิดก่อนปิดก่อน ฮันเดฮันเดจะได้กับ ม้วนไปเหยียบเลย พอได้แกงจักถ้วยนี่ละค่ะใส่มะขามส้มๆนะจ๊ะ ไป <laughs> บอกเพิ่นทาเก็บตอนแลงเพิ่นก็ว่าหวาย คนกาเบิดแหละเพิ่นว่าเอาจ้ะมันเกินหัวทางนะ โอ้โอ้ เพิ่งเมื่อฝนตกพุ่นน่ะ ฝนตกเด้นี่ ได้ยินเสียงฝนอยู่ เบิ่งรถไหลลีลาดลีลาดลีลาดอยู่รถก็ได้ เอาค่ะสั้นส่ำนี้แหละ พ้อกันคลิปหน้าจ้า